มาครับอยู่กับเชฟอิน็อคนะครับผม
สวัสดีครับ
Top Chef Thailand อันนี้เป็นครั้งแรกที่เชฟอิน็อคจะได้ชิมหมูหัน
ที่นี่ครับ
ที่นี่
แต่ที่สิงคโปร์เคยกินนะครับ ที่สิงคโปร์เราจะมีไซส์แบบใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ก็คือคิดว่าไซส์เท่านี้น่าจะนุ่มนะ
อ๋อ
น่าจะนุ่มฉ่ำคิดว่ามันเป็นยังเป็นแบบ
อ่า
baby sucklingpig นะครับ
คือเกิดปุ๊บแป๊บหนึ่งปุ๊บฆ่าเลยอย่างเงี้ยเหรอโคตรทารุณนะเนาะ
เออแต่ทำอะไรไม่ได้เนาะคนก็อยากกินอะไรอร่อยๆก็
มาพี่อิน็อคครับ อันนี้เขาแนะนำเมื่อกี้เขาให้ลองแถวนี้ก่อน
อ่ะ แถวแถวไหน แถวนี้ใช่ไหมครับ
แถวนี้ก่อนครับ มา
โอ้มาดู สวยนะ มันกับเนื้อแบบกับหนังแบบ โอ้
เป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าอย่างแรกนะ
อ่า
หนังมันหอมหอมหอมแบบ หอมที่ย่างอะมันมีไฟมันโดน มันไขมันใช่ไหม
อืม
แล้วไฟก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะทำให้แบบมีกลิ่นแบบเหมือน
อืม
smoke smoke นิดนึงนะครับ ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบรสชาติแรกนะครับ
อ๋อ รสชาติแรก
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีความเค็มหวาน อันนี้ก็จะน่าจะเป็นของ brine หรือว่าเป็นของเคียวที่เขาเอามาหมัก
อืม
หมูแบบน่าจะแบบข้ามคืนนะเวลานานหน่อยนะครับ
อ่า
แล้วก็เนื้ออร่อย มันก็แบบมันแบบ melt นิดนึงผม
อืม
ว่าอร่อยนะแถวนี้
แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้มันรู้สึกแบบกินกินง่ายกินแบบ
อ่า
ครับ อืม
ส่วนต่อมาเขาจะให้เป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้กินกับซีฟู้ดใช่ไหมส่วนต้นคอครับต้นคอ
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ shoulder เนาะสันคอ
คือมันจะเยอะกว่าหรือเปล่าหรือน้อยกว่า
ไม่มันจะมีเนื้อกับมันไงเพราะมันหนากว่า ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ
อ๋อ
belly หมูสามชั้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิผมเจ้าของช่องเนี่ยหม่อมถนัดดูด เป็นไงครับพี่น็อก
อันนี้เนี่ยมันเข้าใจนะทำไมจะแนะนำ ทาน คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าอันนี้มันมีมันที่แบบหนากว่าเนาะ
ครับ อ่า
ก็คือมันช่วยตัดเลี่ยน เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมีทั้งเผ็ดเปรี้ยว
ครับ
ช่วยแบบตัดความมันหรือว่าความเลี่ยนของ แถวนี้นะครับ หรือว่าส่วนนี้นะครับ
อืม
แต่อร่อยนะ
แล้วอันนี้ที่อีน็อกกินวันนี้ เต็ม10อีน็อกให้กี่คะแนนครับ
เต็ม 10 ผมให้อย่างน้อย 8.5 ครับ
8.5
8.5 ครับ ครับ
หักอะไรครับ หักอะไรครับหักอะไรหักอะไร
อยากให้แบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะ รีดมัน
รีดมันออกอีก
ออก มากกว่านี้นิดนึง มากกว่านี้นิดนึงก็คืออาจจะมี
อืม
2 อุณหภูมินะครับ ก็คืออุณหภูมิต่ำให้รีดมันออกก่อน
อืม
ก่อนอุณหภูมิให้เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิสูง
อืม
ให้ความกรอบให้แบบมันระเบิด หนังนะครับ ความชอบของ
ความชอบส่วนตัวความชอบส่วนตัว
ผมเองนะครับครับผม ครับ